สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับครูณัฐินีโยไซกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเลือกเครื่องตวงที่เหมาะสมค่ะ การตวงนะคะ การตวงเป็นการหาปริมาตรของสิ่งของที่สามารถตวงได้หรือเป็นการหาความจุของภาชนะนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การเลือกเครื่องตวง เครื่องมือสำหรับการตวงนะคะ มีมากมายหลายชนิดเลยนะคะ ในการตวงนะคะ ต้องเลือกเครื่องมือ ที่ใช้ในการตวงให้เหมาะสม แล้วก็จะต้องตวงให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ถึงจะได้ผลการตวงที่ถูกต้องนั่นเอง ถ้าเราเนี่ยเลือกเครื่องมือมาแต่ใช้ไม่ถูกวิธี เราก็จะได้ผลการตวงที่คาดเคลื่อนหรือว่าไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อเรา เลือกใช้เครื่องมือแล้วนะคะ เราจะต้องรู้จักวิธีการใช้เครื่องมือนั้นในการตวงด้วยนะคะ ถึงจะได้ผลการตวงที่ถูกต้องนั่นเอง ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการตวงกันเลยนะคะ อันนี้พอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันไหมเอ่ย ในครัวบ้านใครหลายๆคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีของเหล่านี้อยู่ในครัวแน่นอนนะคะ เด็กๆ สิ่งของอันนี้เรียกว่า ช้อนชาหรือว่าช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะช้อนที่มีขนาดใหญ่นะคะ อันนี้ ช้อนอันนี้นะคะ นี่ อันนี้เรียกว่าช้อนชานะคะ ส่วน ช้อนอันนี้ เรียกว่าช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ ช้อนชากับช้อนโต๊ะนะคะ ใช้สำหรับวัดปริมาณ ทั้งของแห้งและของเหลวนะคะ เช่น ยาน้ำ หรือส่วนประกอบของอาหารเช่น น้ำปลา น้ำตาล แป้ง เกลือป่นนะคะ ในการเลือกเนี่ย ถ้าสมมติว่าครูบอกว่าครูอยากจะ ทำแกงสัก หม้อหนึ่งหม้อเล็กๆนะคะ เด็กๆไม่ต้องหม้อใหญ่เนี่ย เราควรจะใช้ช้อนชาหรือช้อนโต๊ะคะ เราต้องใช้ช้อนชานะคะ ถ้าเราใช้ช้อนโต๊ะปุ๊บ เราตักช้อนโต๊ะขึ้นมา1ช้อนโต๊ะแล้วใส่ลงไปในแกงหม้อเล็กของเรานะคะ ไม่ได้แกงไม่ได้หม้อใหญ่มากนะคะ โอ้โห นักเรียนคิดว่า แกงหม้อนั้นของเราจะเป็นยังไงคะ เค็มแน่ๆ ถ้าเราใช้ช้อนไม่ถูกนะคะดังนั้นควรใช้ช้อนชานะคะ หรือว่าถ้าเป็น ในการทำขนมหรือว่าทำเบเกอรี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่เขาจะมีช้อนพวกนี้นะคะนี่มีช้อนชาช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ ช้อน มีการบอกปริมาตรของหรือว่าขนาดที่เราจะใส่ลงไปนะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่าขนมอันนี้ ให้ใส่ เกลือปริมาตร1ส่วน8ช้อนโต๊ะ เราก็เลือกอันที่เขียนว่า1ส่วน8ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเป็นช้อนแบบนี้จะสะดวกสบายในการใช้มากเลย แต่ว่าถ้าเป็น ช้อน ที่อยู่ในครัวของเราก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่เราต้องกะปริมาณให้ถูกด้วยนะคะอะต่อไป อันนี้เด็กๆเคยเห็นกันไหมเอ่ย บ้านใครที่ทำขนมเนี่ยอาจจะมีอยู่แน่นอนนะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะเรียกว่าถ้วยตวงของแห้งนั่นเอง ใช้สำหรับในการตวงของแห้ง ของแห้งคืออะไรลูก ของแห้งก็คือ ของที่มีลักษณะแห้งนะคะ ไม่ได้มีน้ำเป็นส่วนประกอบ หรือว่ามีน้ำเป็นส่วนผสมนั่นเองนะคะะมาดู ถ้วยตวงของแห้งนะคะ ใช้สำหรับวัดปริมาณของแห้ง เช่น แป้ง น้ำตาลทราย ถั่วต่างๆ งา นะคะ เป็นต้นนะคะ อันเนี้ยก็คือใช้สำหรับตวงของแห้งนั่นเองนะ ต่อไป อันนี้เคยเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเรียกว่า ถ้วยตวงของเหลวนะคะ อันเนี้ยจะแตกต่างกับอันเมื่อกี้นะคะ อันเมื่อกี้เห็นไหมคะว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะต่างกันด้วย แล้วก็วิธีการใช้ของเขาก็จะต่างกันด้วย ถ้วยตวงของแห้งเมื่อกี้นะคะ จะใช้ตวงเฉพาะของที่เป็นของแห้งๆ ไม่มีส่วนประกอบของน้ำ แต่ว่าอันเนี้ยถ้วยตวงของเหลวนะคะ ถ้วยตวงของเหลวเนี่ยเขาก็จะมีปริมาตรนะคะ บอกเป็นขีดๆนะคะ เด็กๆเห็นขีดๆบนถ้วยไหมคะอะอย่างนี้อันนี้ถ้า ตวงเต็มถ้วยอันนี้เลยก็คือจะได้300มิลลิลิตรนะคะ หรือว่าอะตวงตรงนี้ก็จะได้ 125มิลลิลิตรนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะ อะถ้วยตวงของเหลวนะคะ ใช้สำหรับวัดปริมาตรของเหลว เช่น กะทิ น้ำซุป น้ำมันพืช นมสด น้ำเปล่านะคะ เป็นต้นนะ ของเหลวนะคะ ได้ทุกชนิดเลย ไม่ใช่แค่สิ่งที่ครู ยกตัวอย่างมาให้อย่างเดียวนะคะ มีของเหลวมากมายหลายชนิดเลยนะคะ ที่ใช้ถ้วยตวงของเหลวนะคะ ในการวัดปริมาตรนั่นเองนะคะ อันนี้คุ้นหน้าคุ้นตาไหมคะ เด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ย ในครัวบ้านใครหลายคนอาจจะมีของสิ่งนี้อยู่นะคะ ของสิ่งนี้นั้นเรียกว่า ลิตรค่ะ ลิตรนะคะ ของสิ่งนี้เรียกว่าลิตร ถ้าเราแบบใส่ของลงไปเต็มปุ๊บ นะคะ เต็มลิตรเลยก็คือได้1ลิตรนะคะ เขาก็จะมีปริมาตรบอกนะคะลิตรนะคะใช้สำหรับวัดปริมาตรของแห้งนะคะ วัดปริมาตรของของแห้งนะคะ เช่น ข้าวสาร ถั่วต่างๆดอกมะลิ ดอกรักนะคะ อันเนี้ยเขาก็จะใช้ลิตรในการวัดปริมาตรนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเขาก็จะเป็นเครื่องชั่งแบบดิจิตอลแล้วนะคะ ที่เขาจะขายกันนะคะ ลิตรเนี่ยนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นหน้าตาของลิตรนะคะ บางบ้านนะคะใช้ลิตรนะคะในการ หุงข้าว หุงข้าวยังไงก็คือ ตักข้าวขึ้นมานะคะ แล้วก็ ปาดให้เสมอกับขอบของลิตรตรงนี้เลยนี่นะคะ ใส่ให้เต็มแล้วก็ให้มันเสมอขอบตรงนี้นะคะ อย่าให้มันล้นหรือว่าพูนออกมานะคะถ้าเราปาดปุ๊บก็คือข้าวนั้นอะได้ปริมาตรอยู่ที่1ลิตรนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะต่อ เด็กๆเคยเห็นอันนี้กันไหมคะ อันนี้นะคะ หลายคนอาจจะไม่เคยคุ้นไม่คุ้นหน้าคุ้นตาของเจ้าตัวเครื่องตวงอันนี้นะคะ เครื่องตวงอันนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะคะ ใช้สำหรับวัดปริมาตรของน้ำมันเชื้อเพลิง พบเห็นได้ตามปั๊มน้ำมันเลยค่ะ แต่ว่า เราสามารถที่จะเอาเครื่องตวงอันเนี้ย ไปตวงน้ำมันพืชได้ไหม ไม่ได้นะคะเด็กๆ อันนี้ใช้สำหรับเฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิงเท่านั้น ก็คือน้ำมันที่เราเอามาเติมให้กับรถยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซลอะไรพวกนี้นะคะ เขาเรียกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ใช้เฉพาะเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำมันพืชเนี่ย เราจะใช้ถ้วยตวงของเหลวนะคะ ในการตวงเด็กๆคอยระวังด้วยนะคะสำหรับเครื่องตวงอันนี้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะตอบมาว่า เอ๊ะ มันตวงน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วมันตวงน้ำมันพืชได้หรือเปล่า มันตวงน้ำมันพืชไม่ได้นะคะ นักเรียนคนละแบบกันนะคะ เรามาดูวิธีการในการตวงกันนะคะ วิธีการตวงของแห้งนะคะ เด็กๆจะต้องใส่ของที่จะตวงนะคะ ให้พูนเลยนะคะ ให้พูนในถ้วยตวงของแห้งเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องกดให้แน่นนะคะ แล้วก็ใช้ไม้เนี่ยปาดให้เสมอขอบ เช่น แป้ง น้ำตาลทราย ข้าวสารแบบนี้นะคะ เป็นต้น ทุกๆอย่างที่เป็นของแห้งเนี่ย และถ้ามันมีความละเอียดนะคะ เด็กๆ ถ้ามีความละเอียดอย่างแป้ง น้ำตาลทราย ข้าวสารเนี่ยค่อนข้างมีความละเอียดใช่ไหมคะ เราจะต้องปาดให้เสมอขอบทุกครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นของแห้งเหมือนกัน แต่ว่ามีความหยาบอย่างเช่นถั่วอะไรพวกเนี้ยนะคะ ถ้าเราตวงเนี่ยนะคะ เราจะต้องใส่ให้มันพูนขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการตวงของแห้งนะคะ เด็กๆดูได้ตามภาพนี้เลยนะคะ เด็กๆดูได้ตามภาพ นะคะ ว่าพอเราตวงเนี่ยให้เราตวงให้เสมอขอบแล้วก็ ปาดนะคะ เป็นวิธีการตวงของเหลวนั่นเองนะคะ ในการตวงของเหลวนะคะ ต้องตวงให้ถึงขีดที่กำหนดพอดีนะคะ ให้ถึงขีดที่กำหนดพอดีเลย ในถ้วย ตวงของเหลวเนี่ย ก่อนหน้านี้ครูบอกไปแล้วว่าถ้ามันอยู่ที่ 300 ml ก็คือ เราก็จะ ต้องเทน้ำให้ถึง 300 ml นั่นเองนะคะ หรือว่า 300 มิลลิลิตรนะคะ หรือว่าเขาบอกว่าอยากได้ นม 250 มิลลิลิตร เราก็ต้องดูขีดว่า เอ๊ะ ไอ้ 250 มิลลิลิตรเนี่ย อยู่ตรงไหน เราก็กะระยะ ให้พอดีกับ ระดับสายตาของเรานะคะ เราก็เทนมลงไปในถ้วยตวงของเหลวแบบในภาพนี้นะคะ ถ้วยตวงของเหลวเนี่ยก็คือ ของเหลวทุกชนิดเลยนะคะ เราจะต้องตวงให้ได้ปริมาณที่ เขากำหนด แล้วก็ให้ตรงกับขีดที่เขากำหนดในถ้วยมาเลยนะคะ ส่วนใหญ่ถ้วยตวงจะมี ตัวเลขบอกอยู่แล้วนะคะ เด็กๆ ไปนะคะ ข้อควรระวังในการตวงนะคะ เด็กๆ การตวงของแห้งหรือว่าของเหลวนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ เราจะต้อง วางเครื่องตวงให้อยู่ในแนวราบ ก็คือพื้นที่เรียบๆ อย่างเช่นบนโต๊ะหรือว่าบนพื้น บนพื้นเนี่ยจะต้องไม่เอียงนะคะ เด็กๆ ไม่ใช่ว่าโอ้โห เราไปตั้งอยู่บน บนพื้นแต่ว่ามันมีความพื้นนั้นอะมันมีความเอียงอยู่เด็กๆคิดว่าพอเราใส่หรือว่าเราตวงอะไรลงไปเนี่ยเราจะได้ปริมาตรตามที่เราต้องการไหมคะ แน่นอนนะคะไม่ได้ปริมาตรที่เราต้องการแน่ๆดังนั้นนะคะเราจะต้องวางอะไรลูก วางให้อยู่บนพื้นที่ราบหรือว่าพื้นที่มันเรียบๆเสมอกันนะคะ ถ้าเป็นการตวงของเหลวนะคะระดับของเหลวก็จะต้องอยู่ในระดับสายตาเหมือนที่ครูบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ เราต้องเทของลงไปแล้วให้เราดูนะคะ ดูว่าเอ๊ะระดับสายตาของเรากับตัวเลขเนี้ยมันตรงกันหรือเปล่านะคะเด็กๆต้องระวังด้วยนะคะในข้อนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการตวงกันค่ะเด็กๆลองมาตอบคำถามกันดูนะคะ น้ำมันเครื่องควรใช้อะไรในการตวงคะ เอ๊ะเราจะใช้อะไรในการตวงดีคะ ก็คือเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองใครอย่าตอบหลงมานะคะว่าเฮ้ยน้ำมันเครื่องมันเป็นของเหลวก็ต้องใช้ถ้วยตวงของเหลวสิอย่าลืมนะคะว่าน้ำมันเครื่องมันมีเครื่องตวงเฉพาะของมันนะคะก็คือเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ ยาแก้ไอใช้อะไรในการตวงคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ยาแก้ไอนะคะใช้ ช้อนชานั่นเองถ้าแม่บอกว่าเท ยาให้น้องกินหน่อยเราจะใช้ช้อนโต๊ะไหมไม่ใช้ช้อนโต๊ะเพราะว่าช้อนโต๊ะเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะคะมันเหมาะสำหรับ ผู้ใหญ่นะคะแต่ถ้าเป็นเด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยก็คือเหมาะกับการใช้ยาแก้ไอที่เป็นช้อนชามากกว่านะคะ ต่อไปแป้งสาลีควรใช้อะไรในการตวงดีเอ่ยแป้งสาลีเป็นของเหลวหรือของแห้งคะเป็นของแห้งนะคะดังนั้นต้องใช้ ถ้วยตวงของแห้งนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ถั่วควรใช้อะไรในการตวงดีเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถั่วนะคะก็จะใช้ ลิตรหรือว่าถ้วยตวงของแห้งก็ได้นะคะ โอเคค่ะมีใครถูกหมดเลยไหมคะ เด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็การเลือกเครื่องตวงของครูเนี่ยก็จบลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดกันด้วย อย่าลืมนะคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ